RHYME โล่กันแข็งของดีต้นเกม ก็เพชรนาวันนี้ก็จะอยู่ในการ All Item Runewords กับเพชรกย EP ที่ 10 นะวันนี้ก็จะมาพูดถึงโล่ RHYME ซึ่งเป็นของดีตั้งแต่ต้นเกมมาก แล้วก็มันต่อยอดไปใช้อย่างอื่นได้ด้วย บางทีเราอาจจะสลับใช้โล่นี้กับสปิริตเลยก็ยังได้ เดี๋ยวมันมีประโยชน์ยังไงใช้ rune อะไรบ้างไปดูกัน มาเริ่มกันที่การใช้ rune ก่อนเนาะ การใช้ rune เนี่ยก็ใช้ 2 ตัวคือ Shell กับ ETH คุณสมบัติของไอเทม บรรทัดแรก 40% fast block rate ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นค่าที่เมื่อเราถือโล่เนี่ย เราจะบล็อก skill ได้หรือว่าบล็อกการโจมตีของ monster ได้แบบนี้ ต่อไป 20% increase chance of blocking ไอ้ตรงนี้ก็จะไปส่งเสริม fast block rate เนาะให้มันมีโอกาสติดบล็อกได้เยอะขึ้น ต่อไป regenerate mana 15%ก็จะรี mana เพิ่มขึ้น 15%เนาะ ต่อไป all resist บวก 25 ต่อไป cannot be frozen ไอ้ตรงนี้ก็จะกันแข็งให้กับเราเนาะ ต่อไป 50% extra gold from monster ตรงนี้เนี่ยก็จะบวก rate ที่เราจะได้เงินจาก monster ขึ้นมาอีก 50%เนาะ ต่อไป 25% Better chance of getting magic item ตรงนี้ก็จะเป็นค่า MF ในเกมเนาะที่จะทำให้เรา drop ไอเทมได้ดีขึ้นโหดขึ้น
ตัวดีๆ ราคาไม่แรงสักตัวหนึ่งผมแนะนำนี่เลย Razer Viper Mini ราคาไม่เกินพัน จัดด้วยนะ อุตส่าห์แนะนำของดีแล้วนะ
ต่อไปก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆของผมเนาะที่ได้ใช้ไอเทมนี้ เป็นโล่ที่ค่อนข้างที่จะดีนะแล้วก็หาง่ายในต้นเกมด้วย แล้วก็ใช้แค่2รูแถม rune เนี่ยก็หาไม่ยากเลยพอเราขึ้นมาในแมนเนี่ยแล้วเราไปวิ่งแบ็กมาเนี่ยเราก็ได้ Shell แล้วก็ ETH เนี่ย โดยหลักๆเนี่ยการหาไอเทมนี้เพื่อที่เราอ่ะจะกันแข็งได้ เพราะว่ามันกันแข็งเนี่ยเพื่อนๆลองนึกภาพดูมันจะ slow ไปหมดเลยวิ่งก็ช้า ร่าย skill ก็ช้า ขัดใจมาก โดยโล่เนี่ยแม่งดีชิบหายเลยต้นเกม ในกรณีที่เราจะไม่มีไอเทม unique เนาะการใช้ Runewords ตัวเนี้ยในการเวลในการไปต่อเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีมาก โอเคครับ คลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้เนาะหวังว่าเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่เนี่ย จะเข้าใจไอเทม Runewords มากขึ้นเนาะว่ามันมีประโยชน์ยังไง โอเคครับ ก็สนับสนุนช่องผมได้ที่ลิงก์ข้างล่างเนาะ tipme.com ก็ใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์แนวนี้ก็สามารถกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดที่กี่ดี เพื่อนๆลุยครับ นักต้มในฟาแรมทุกคน